โอเคเอ่ออยากให้โค้ชเทกุครับได้พูดถึงเกมในวันนี้ครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
まあ、この試合について、えー、どう思われますでしょうか。
まず自分たちはね、これまでの戦い方を見てきたときに、えー、王者ブリラムに対しては食い下がる立場だという話をして挑ませました。
ก็ตอนแรกก็ได้บอกกับนักบอลก่อนเริ่มเกมนะครับว่าเราเป็นแบบเรามาแบบเป็นรองนะครับ
そしてチームは思うような、えー、勝ち点をね、積み上げてきてませんけども、えー、試合するたびにね、我々は成長しているものがあると。で、それを今日発揮しようという話をしてて、まさしくそれをね、今日は出せたゲームになったなと思います。
แล้วก็ถึงแม้ว่าฤดูกาลมันเปิดตอนก่อนก่อนที่จะเริ่มเกมนี้นะครับเล่นมาห้านัดแล้วเราไม่ค่อยได้ผลการแข่งขันที่ที่เราอยากได้นะครับแต่ว่าก็บอกกับนักบอลว่าแบบถึงแม้เราจะไม่ได้คะแนนแต่ว่าในห้าเกมเราได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้หลายอย่างมากในห้าเกมนี้แล้วก็พยายามเอาสิ่งเหล่านั้นนะปรับมาใช้ในเกมที่จะเจอกับบุรีรัมย์
まあ、あのじゅうさんいという順位にいますけど、上位でにねん連続さん冠のね、王者に対して、その立場でもこうしてね、アウェーで勝ち点いちを持って帰れる、そこには間違いなくそこに行けないチームだということをね、少し証明できたのかなと思います。
ก็ก่อนเริ่มเกมนะครับเราอยู่อันดับที่สิบสามนะครับก็ต้องมาเจอกับอันดับเหนือเหนือหัวตารางอย่างบุรีรัมย์นะครับก็วันนี้ก็สามารถเก็บหนึ่งคะแนนกลับบ้านไปได้นะครับก็สิ่งที่เราเรียนรู้ในห้าเกมนี้มันก็ส่งผลออกมาในในเกมนี้แล้วนะครับก็ทำให้ก็โค้ชภูมิใจกับนักบอลมาก
ชลบุรีได้ทีมที่ลงตัวหรือยังครับ ได้ สิบเอ็ด คนแรกที่ลงตัวหรือยังหลังจากที่ตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาอย่างที่โค้ชเทกุบอกรวมถึงทั้งเกมนี้เนี่ยเออเหมือนจะเห็นเค้าโครงแล้วว่าว่าว่าจะเป็นทีมชุดหลักชุดนี้ โค้ชเทกุมองตรงนี้ยังไงครับ แล้วก็มีทีมชุดหลักหรือยังครับในตอนนี้ครับ
あのもうろく試合終わりましたけど、ベストのイレブンはもう自分の中ではもう決まっているのでしょうか。
いやいや、まだま、まだまだ選手もね、あの好不調の波が多い選手がいるので、その波を見極めてまだまだ選ばなければいけないなと思ってますし、若い選手たちの今台頭もね、ちょっとずつ来てるなという、間違いなく競争はね、あのさせながら進まなきゃいけないなと思ってます。
ก็ต้องยอมรับตามตรงว่ายังไม่ได้สิบเอ็ดตัวจริงแบบที่มันสามารถ fix ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ายังมี performance ของผู้เล่นบางคนที่มันยังเป็นคลื่นที่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วก็รวมถึงผู้เล่นที่เป็นดาวรุ่งซึ่งทำผลงานได้ดีในหลายๆคนนะครับก็มีการแข่งขันที่ดีในทีมนะครับเพราะฉะนั้นก็แบบตอนนี้มีสถานการณ์การแข่งขันในทีมที่ดีมาก
ただムリロとヌンはね、まあ、チームの核ではあるんですけど、彼らのサイドを変えたことでここまでも変わるのかっていうところをね、まあ、今週の準備で発見できたところだったんで。
แต่ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ค้นพบในเกมนี้นะครับ ก็แค่สลับมูริโลกับชานรงค์นะครับ สลับฝั่งกันแค่นั้นก็เหมือนจะดูคลิกลงตัวลงระบบได้รวดเร็วมากนะครับ ก็ทำให้ทีมมีวิธีการเล่นที่น่ากลัวขึ้น
まあ、ここにアマドもいるしね、あのいい競争がすればレベルが上がっていくと思います。
แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็ยังมีอามาดูออตาล่านะครับที่แข่งเป็นตัวแข่งขันอยู่ในทีมแล้วก็มีผลงานที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ก็ยังต้องมีการแข่งขันในทีมอยู่ตลอดครับ
สุดท้ายครับให้ฝากอะไรกับแฟนบอลครับ วันนี้ก็มาเชียร์กันค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ แล้วก็เชียร์กันตากฝนเกือบตลอดทั้งเกมเลยครับ
最後ですけど、あのこのスタジアムに駆けつけていただいたあのサポーター、ずっときゅうじゅっぷんかんあの雨の中で応援、声援し、していただいて、えー、メッセージをお願いします。
いや、本当に心強いね、あのー、サポーターで時間かけてここまで来てね、それも勝ち点を取ってくれるんだっていうところを信じて来てくれたサポーターだと思うんで、本当一緒にね、それを勝ち取ることができてありがとうと言いたいです。
ก็ต้องขอบคุณแฟนบอลที่เดินทางมาค่อนข้างไกลเลยนะครับ มาถึงบุรีรัมย์แล้วก็มาเชียร์เรา ซึ่งก็น่าจะเป็นกลุ่มแฟนบอลที่คิดว่าวันนี้เราจะกลับมามีแต้มในในในสนามแห่งนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณเสียงเสียงเชียร์แล้วก็แรงเชียร์แล้วก็การส่งกำลังใจของแฟนบอลทุกท่านในสนามและทางบ้านนะครับ ซึ่งทำให้พวกเราทุกคนมีแรงฮึดจนถึงนาทีสุดท้าย แล้วก็สามารถเก็บคะแนนได้ในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ